เรามีผังเมืองเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเราเนี่ยตอนนี้มีสามผังนะที่ทราบนะอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ผังแรกคือผัง อี อี ซี นะครับ กับผังเมืองรวม แล้ววันนี้นะครับเรามาหารือกันเรื่องของผังนโยบายระดับจังหวัด ซึ่งก่อนเข้าประชุมผมก็ยังคุยกับทางทีมงานอยู่ของท่านโยธาอยู่ว่า ผังนโยบายกับผังเมืองรวมมันต่างกันอย่างไรเอาผัง อี อี ซี ที่เข้ามาเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดมีข้อขั้นตอนกระบวนการดำเนินการก็แตกต่างกันออกไปนะครับผังเมือง รวมก็ลงรายละเอียด ส่วนผังนโยบายจังหวัดก็เป็นเป็นเรื่องของการที่จะวางผังของเราว่าเราจะขับเคลื่อนจังหวัดเรา เกี่ยวข้องกับจำนวนประชากรเกี่ยวข้องกับจำนวนสถานประกอบการหรือ องค์ประกอบต่างๆที่อยู่ ในพื้นที่ของเรานะครับ ตอนนี้ เข้าสู่ช่วงพฤศจิกายนที่จริงน่าจะเป็นหน้าหนาว แต่ข่าวของเราเมื่อวานนี้ก็มีประท้วงกันที่อยุธยาน้ำท่วมตอนนี้ก็ยังท่วมที่กรุงเทพมีอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งมันผิดแผกแตกต่างไปจาก เดิม โลกมันเปลี่ยนไปท่านผอ.อุตุเนี่ยรายงานไม่ทันเลยครับว่า ท่านบอกว่า ยี่สิบสามตุลาเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วแต่ตอนนี้มีพายุเข้ามาอีกลูกสองลูกเข้ามาจนน้ำท่วม โลกมันเปลี่ยนไปอากาศเปลี่ยนไป นะที่เราก็ต้องวางแผนที่เราต้องเตรียมมือเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และสิ่งสำคัญที่สุดคือ การพัฒนาเมือง ชุมชนที่ของเราเนี่ยของฉะเชิงเทราเราดูเขต อี อี ซี สามจังหวัด ระยองชลบุรีฉะเชิงเทรา ของเราน่าจะมีการพัฒนาที่ ถ้าเทียบกับสามจังหวัดแล้วเราน่าจะมีการพัฒนาที่น้อยกว่า กว่าอีกสองจังหวัดคือชลบุรีและระยอง แต่ในการที่เราอาจจะช้ากว่าเขาแต่อาจจะเป็นผลดีกับเราในการที่เราจะวางผังเมือง สิ่งที่ผม ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัด ในการที่เข้าประชุมและร่วมประชุมกับหลายท่านในเรื่องของสิ่งที่เป็นห่วงคือเรื่องของ น้ำก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเนี่ยเราก็ว่าขึ้นอยู่กับภาวะอากาศอย่างที่บอกอากาศเปลี่ยนไป อันนี้เรื่องของฟ้าฝนที่เราควบคุมมันไม่ได้ นะครับสามารถควบคุมได้ระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลคืออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการน้ำกินน้ำใช้น้ำบริโภค น้ำอุปโภคบริโภค ไม่ว่าเป็นภาคน้ำเพื่อการเกษตรก็ดี น้ำในโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีหรือน้ำภาคครัวเรือนก็ดี เรามีปริมาณแหล่งกักเก็บน้ำเท่าเดิม แต่ เรามีการพัฒนา คนเข้ามาเยอะมากขึ้น สถานประกอบการมากขึ้น เราจะบริหารจัดการอย่างไร ไม่เพียงแค่ว่าเราต้องดูแลเฉพาะฉะเชิงเทรา ตอนนี้นะครับก็มีการสูบน้ำไปส่งไปทาง ชลบุรีก็ดี นะครับแม้แต่ชลบุรีมีอ่าง อ่างเก็บน้ำคลองหลวง ขึ้นมาแล้วก็ช่วยแต่ในอนาคตเนี่ย เราจะเจอปัญหาแน่นอน ที่ผมได้รับทราบข้อมูลอีกอันหนึ่งก็คือว่า ประมาณอีกปีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยอ่างทางปราจีนเขาจะหยุดปล่อยให้เรา เราจะเจออะไรมากขึ้นอีก อันนั้นเราก็ต้องเตรียมการแต่ทางสนามชัยเขตก็จะมีการสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มมากขึ้นแต่กว่าจะสร้างเสร็จก็ นู่นแหละครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเริ่ม เริ่มบางส่วนกว่าจะเสร็จก็เกือบ เจ็ดหกเจ็ดแปดนู่นนะครับก็คง คงจะเป็นปัญหาที่พวกเราต้องรับรู้รับทราบร่วมกันนะครับในการที่ จะต้องร่วมมือกันช่วยกัน ให้ข้อมูลกำหนดนโยบาย นะครับซึ่งทางต้องขอบคุณทางกรมโยธาธิการและผังเมืองและโดยเฉพาะท่านโยธาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่จัดให้มีการ ประชุมหารือนะครับวันนี้ท่านอาจจะ ยังไม่ได้ให้ข้อมูล วันนี้เราอาจจะมาทำความเข้าใจกันว่าผังนโยบายจังหวัดเนี่ย เราต้อง ขับเคลื่อนไปอย่างไรมีทิศทางอย่างไรนะครับแต่ดีใจนะครับวันนี้ผู้นำของท่านมาด้วยตนเองนะครับท่านอัยการจังหวัดท่านก็อันนี้ส่งผู้แทนมาท่านอัยการผู้อาวุโสนะครับที่เป็นพี่ใหญ่ผมเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆก็มาร่วมด้วยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่จะต้องเป็นเสมือน หัวหมูทะลวงฟันนะครับเวลาเจอปัญหาในพื้นที่ พี่น้องขาดน้ำหรือพี่น้องน้ำท่วมเนี่ย อันแรกเลยนะครับเราก็เจอกับต้องเจอกับพี่น้องประชาชนอันดับแรกก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นก็ฝากโดยเฉพาะท่านนายอำเภอนะครับที่จะต้องคุมนโยบายทุกเรื่องในอำเภอเป็นเรื่องของท่านนายอำเภอหมดนะครับท่านก็ นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ ไปกำหนดกรอบกำหนดนโยบาย ที่เกี่ยวข้องรวมถึงสะท้อนปัญหาที่อยู่ในพื้นที่ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องของผังเมืองนะครับที่เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ ผมต้องขออนุญาตใช้เวลา เล็กน้อยเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมีประชุมต่ออีกนะครับ รองผู้ว่ามีน้อยครับมีแค่สองท่านมีน้อยใช้สอยเป็นประหยัด ครับก็วันนี้ต้อง กราบขอบคุณท่านผู้ท่านหัวหน้าผู้ตรวจกรมโยธาธิการครับวันนี้ท่านมานั่งร่วมประชุมกับพวกเรานะครับมีอะไรก็สอบถามท่านได้ดีนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาจังหวัดฉะเชิงเทราและความร่วมมือ ในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นและปรึกษาหารือกับประชาชนในการวางและจัดทำผังนโยบายระดับจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างเป็นทางการอีกครั้งขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านประธานนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด